ตุ้ม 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 เสียงโรงงานข้างๆดังขนาดพี่น้องเอ้ย สวัสดีตอนเที่ยงครับ chanchaonchim มาแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้กับข้าวเที่ยงมาฝากมาต้อนเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เป็นแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย แกงหน่อไม้ใส่เห็ดใส่น้ำใบยะนาง นัวๆปลาแดกพี่น้องเอ้ย มีกุนเชียงย่างกับแจ่วพริกป่นมาเสริมอีกพี่น้องเอ้ย เอา บ่ว่าหลายยายห่างพี่น้องเอ้ย ฟ้าวกินฟ้าวพักผ่อน รอโรงงานภาคบ่ายพี่น้อง มาเด้อ กินข้าว อุ้ย ข้าวเหนียวร้อนๆเด้อพี่น้อง นึ่งแล้วใส่หม้อหุงข้าวอุ่นไว้ โอ้ มาพี่น้องมา ซดคำใหญ่ๆ มีทั้งเห็ด มีทั้งหน่อไม้ คักขนาด แซ่บเลย โอ้ ฮ้อน กุนเชียงย่างพี่น้อง กับแจ่วพริกป่นเนี่ย หนึบๆ แจ่วกึดๆ หวานนิดๆ แซ่บแซ่บพี่น้อง กุนเชียงเจ้าเนี่ย หน่อไม้นี่ ทุบเป๊ะๆ เป๊ะๆ พี่น้อง หน่อไม้ทุบพอเป๊ะๆ เป๊ะๆ นี่ พอแตกๆ แล้วมาต้มแกง ต้มใส่น้ำใบยะนาง <coughs> น้ำข้นๆ นี่ข้าวเบียร์เด้อพี่น้อง ข้าวสารเหนียวแช่น้ำแล้วก็มาตำ กลายเป็นแป้งข้าวเหนียว เฮ็ดให้น้ำข้นแซ่บพี่น้อง โรงข้างๆ เพิ่นพักเที่ยง เที่ยงครึ่ง โรงผมนี่พักเที่ยงตรง เสียงปั๊มงานก็ตึมตึมตึม สะเทือนฮอดหน้าต่างพี่น้อง เก็บกุนเชียงก่อนพี่น้องเอ้ย กับแจ่วพริกป่นเนี่ย เผ็ดเค็มเปรี้ยว ส่ำนั้นแจ่ว โอ้ หน่อไม้กรอบๆ มีเห็ด เห็ดโคนญี่ปุ่นพี่น้อง ขาใหญ่ๆ แซ่บๆ นัวน้ำปลาร้า ได้ความหอมของผักชี ผักอีตู่ น้ำใบยะนางอีกพี่น้อง ใส่ข้าวเบียร์ข้นๆ โอ้ย แซ่บคักพี่น้องเอ้ย เอ้า จั่งใดก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับการรับชม อย่าลืมครับ เข้ามาคอมเมนต์ พูดคุยทักทายเป็นกำลังใจ chanchaonchim เด้อพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ครับ มีกับข้าวกับน้ำมาฝากมาต้อนกันซุมื้อพี่น้อง มื้อนี้ขอตัวไปแล้ว แซ่บเสย